สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการสีสันอาเซียนพาคุณผู้ชมมาที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะกรุงพนมเปญแห่งนี้เป็นเมืองหลวงที่คึกคักสดใสและเป็นสัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของประเทศกัมพูชานะคะคุณผู้ชมสามารถมาสัมผัสสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจได้ทั้งสถานที่กิจกรรมและเทศกาลต่างๆได้ค่ะที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายจะเป็นที่ไหนบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวัดพนมแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่เก่าแก่และมีความสำคัญมากค่ะตั้งอยู่บนภูเขากลางกรุงพนมเปญนะคะที่นี่มีเอกลักษณ์ก็คือภายในโบสถ์จะมีพระหน้าแดงซึ่งมีลักษณะเหมือนพระที่กำลังเขินอายนะคะและที่สำคัญอย่างยิ่งกรุงพนมเปญแห่งนี้มีที่มาจากวัดนี้ด้วยค่ะ
วัดพนมเป็นวัดที่สำคัญมาก มีตำนานพื้นบ้านกล่าวว่าเมื่อราวหกร้อยปีก่อน มีเศรษฐีนีชาวเขมรผู้หนึ่งชื่อเพนได้พบต้นไม้ลอยน้ำมา และภายในลำต้นของท่อนไม้นั้น มีพระพุทธรูปซ่อนอยู่ถึงสี่องค์ นางมีศรัทธาแก่กล้าในพระศาสนาจึงได้สร้างวัดขึ้นบนยอดเขาที่อยู่ใกล้ๆกัน เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเหล่านั้น แม้เขาลูกนี้จะสูงเพียง ยี่สิบเจ็ด เมตร แต่ก็ถือว่าเป็นเขาที่สูงที่สุดในละแวกนี้ จึงเรียกกันเรื่อยมาว่าพนมเปญ แปลว่าเขาเยเพน ต่อมาภายหลังเมื่อมีการสถาปนาบริเวณนี้เป็นเมืองหลวง จึงเป็นที่มาของชื่อพนมเปญ ตามชื่อของวัดแห่งนี้ ตามความเชื่อของชาวกัมพูชา ถือว่าวัดนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนจะมากราบไหว้บูชาขอพร มีการเสี่ยงเซียมซี ภายในโบสถ์มีภาพวาดจิตรกรรมที่สวยงาม มีพระหน้าแดงที่ดูเหมือนพระกำลังเขินอาย มองแล้วเป็นที่สะดุดตาอย่างยิ่ง มีพระศรีอริยเมตไตรประดิษฐานอยู่กลางโบสถ์ ด้านหลังพระศรีอริยเมตไตรมีพระพุทธรูปสี่องค์ที่ประดิษฐานไว้อย่างสวยงาม
នេះកាលអនាថបណ្ឌិតសេដ្ឋីថាឈ្នះទៀនបើទ្រព្យរបស់បាត់មកនឹងគ្នាវិញល្អណាស់ហើយកុំបីសំពីដើម
คุณผู้ชมคะนี่เหมือนการเสี่ยงเซียมซีบ้านเราค่ะแต่วิธีการแตกต่างกันออกไปก็ดีเหมือนกันทำให้เสียงภายในวัดนี้เงียบดีนะคะเดี๋ยวดูนะคะว่าทำไงบ้าง แล้วเดี๋ยวคุณลุงจะอ่านให้ฟังค่ะ มาเปร
នេះកាលខុសុកុមារសេដ្ឋីប្រែអ្នកស្មូនឆ្នាំងសម្លាប់ពុំស្លាប់ឡើយប្រែจะស្លាប់ឲ្យកូនប្រុសសេដ្ឋីវិញខុសុកុមារក៏បានសម្បត្តិទាំងបួនទាយថាអាក្រក់ដើមមកចុងល្អវិញហើយ។
คุณลุงบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรื่องไม่ค่อยดีแต่ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยภายในอนาคตข้างหน้าต่อไปนี้เนี่ยชีวิตก็จะดีขึ้นแล้วค่ะ
บริเวณภายนอกโบสถ์ทางด้านซ้ายจะมีศาลยายเพ็ญตั้งอยู่ให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมได้ทำการเคารพสักการะ และทางด้านขวาจะมีศาลเจ้าคล้ายๆศาลเจ้าพ่อเสือที่บ้านเราให้เข้าไปกราบไหว้ขอพรเช่นกันค่ะ วัดพนมเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่งดงามและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอีกวัดหนึ่งของพนมเปญรวมถึงนักท่องเที่ยวถ้ามาที่พนมเปญจะต้องมาสักการะบูชาที่วัดพนมแห่งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงพนมเปญค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีชั้นนำของประเทศมีสถาปัตยกรรมที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์ของประเทศกัมพูชานะคะนอกจากนั้นที่นี่ยังมีศิลปะที่งดงามอย่างยิ่งก็คือเทวรูปพระนารายณ์บรรทมสินธุ์สำริดอีกด้วยนอกจากนั้นก็มีงานศิลปะเขมรแสดงอยู่ที่นี่อีกมากมายด้วยค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงพนมเปญเป็นตึกพลับพลาสีแดงตามแบบลักษณะศิลปะปราสาทโบราณของกัมพูชาออกแบบโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศสเพื่อเป็นสถานที่เก็บโบราณวัตถุซึ่งเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของกัมพูชาโดยเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมได้ทุกวันนักท่องเที่ยวสามารถซื้อหนังสือคู่มือการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ซึ่งจะบอกหมวดหมู่และคำอธิบายเกี่ยวกับโบราณวัตถุแต่ละชิ้น ภายในพิพิธภัณฑ์ได้จัดแสดงศิลปะเขมรมากมายจัดเป็นหมวดหมู่บางชิ้นจัดเป็นศิลปะที่งดงามอาทิเทวรูปพระวิษณุสมัยศตวรรษที่หกเทวรูปพระศิวะสมัยศตวรรษที่เก้ารูปสลักเศียรพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดและโบราณวัตถุที่น่าประทับใจอย่างยิ่งก็คือรูปหล่อพระนารายณ์บรรทมสินธุ์สำริดซึ่งขุดพบที่ปราสาทแม่บุญตะวันตกในเมืองพระนคร มีการรวบรวมประติมากรรมของศาสนาฮินดูและพุทธมีทั้งรูปปั้นเซรามิกและสำริดตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุคสมัยกลางของราชอาณาจักรกัมพูชารวมถึงประติมากรรมชุดเต้นรำในศตวรรษที่สิบเก้าและเรือพระราชพิธี พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเป็นตัวแทนที่ดีของสถาปัตยกรรมของกรุงพนมเปญและสร้างตามแบบลักษณะศิลปะปราสาทโบราณของกัมพูชา นักท่องเที่ยวที่มาพนมเปญไม่ควรพลาดชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเพราะที่นี่ถือว่าได้รวบรวมศิลปะวัตถุที่พบในกัมพูชาไว้มากมายเลยค่ะ ปัจจุบันเป็นสถานที่ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเข้าชมกันอย่างมากมาย
คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่รัสเซียมาร์เก็ตนะคะหรือคนที่นี่เรียกว่าตัวตมปุงนะคะเป็นตลาดที่มีสินค้าหลากหลายมีสินค้าหลายๆประเภทจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมากรุงพนมเปญ นอกจากเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆแล้ว ส่วนใหญ่จะนิยมมาซื้อของที่ระลึกที่ตลาดรัสเซีย ซึ่งเป็นตลาดที่รัฐบาลกัมพูชาได้จัดตั้งขึ้นมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ลักษณะคล้ายๆตลาดนัดสวนจตุจักรบ้านเราค่ะ เพื่อให้ประชาชนนำสินค้าที่ระลึกที่มีความหลากหลายมาขาย ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวัน ทั้งที่เป็นสินค้าหัตถกรรมของชาวกัมพูชาและที่ขึ้นชื่อก็คือ หินและไม้แกะสลัก เครื่องเงิน ที่บ่งบอกถึงความเป็นศิลปะกัมพูชา และบางส่วนเป็นสินค้านำเข้า เช่น ผ้าไหม เสื้อผ้า กระเป๋า นาฬิกา ราคาตามขนาดและคุณภาพของสินค้า สามารถต่อรองราคาได้อย่างเป็นกันเอง พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ ส่วนหนึ่งสามารถพูดภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ มีอัธยาศัยไมตรี มีความเป็นมิตรกับลูกค้าประกอบกับมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้ความสะดวกกับนักท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสนใจเข้ามาซื้อหาสิ่งของเพื่อเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะ
สินค้าที่มีอยู่เยอะที่นี่นะคะ อย่างหนึ่งก็คือผ้า ซึ่งอย่างร้านนี้เนี่ยมีผ้ามาจากประเทศเกาหลี แล้วก็ผ้าจากกัมพูชาเองนะคะ ลองเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยเป็นผ้ามาจากประเทศเกาหลี เป็นผ้าเนื้อดีเลยนะคะเนี่ยใช้ได้เลย มีความหลากหลายเป็นผ้าเป็นชิ้น ซึ่งเราซื้อแล้วก็ไปตัดเป็นเสื้อผ้าเองได้นะคะ อย่างตรงนี้นะคะเป็นผ้าไหมของกัมพูชาเองนะคะ ทอมือด้วยเป็นผ้าไหมทอมือของที่นี่ ลักษณะก็จะคล้ายๆ คล้ายๆไหมบ้านเราเหมือนกันนะ How much?
This one one meter ten dollar.
ten dollar สิบดอลลาร์หนึ่งหนึ่งชิ้นนะคะสิบดอลลาร์ที่นี่เขาจะใช้เป็นเงินดอลลาร์ค่ะ ก็คล้ายๆผ้าบ้านเราผ้าไหม มีลายมีสี
This one for four meter one hundred twenty dollar.
ถ้ามีลายจะแพงใช่ไหม
Samaska.
ผ้าคลุมไหล่ค่ะจากเมืองไทย เป็นผ้าไหม
ค่ารถไป
six ดอลลาร์ก็คือหกดอลลาร์ อันนี้ถือว่าไม่แพง
The similar price. The same.
In Thailand
Yeah, yeah.
uh, more expensive. ผ้านิ่มผ้านิ่มเสียตังค์นิดนึง ร้อนก็เลยคิดว่าจะซื้อพัดแต่ว่า หมวก เย็นเย็น เย็นดี เห็นสวยๆอย่างนี้นะคะมาจากเวียดนามค่ะเป็น กะลา <laughs> เป็นกะลานะคะพอเอาเปลือกหอยมาประดับก็เลยสวยเป็นงานที่สวยแล้วก็เอาไว้ใส่ของประดับได้ อันนี้ของเวียดนามนะคะของกัมพูชาค่ะ มันเหมือนถุงแบบถุงถุงใส่ปูนเนาะ อะไรล่ะเหมือนถุงปุ๋ยบ้านเราอะ แล้วเขาก็มาทำเป็น ลวดลาย ก็ดูเป็นกระเป๋าที่มีคุณค่าดีนะคะ เขาได้ความรู้มาจากพวก เอ็น จี โอ มาสอนแล้วก็มาปรับปรุงแล้วก็มาผลิตให้เป็นสินค้าที่เพิ่มมูลค่านะคะ มีของที่ระลึกด้วยนะคะหลายอย่างเลยแสดงว่า ตลาดนี้ก็น่าจะคล้ายๆตลาดจตุจักรบ้านเรานะ คุณผู้ชมคะอย่างโซนนี้เนี่ยจะมีเสื้อผ้าสำเร็จรูปด้วยถามเขาแล้วเนี่ยว่ามาจากกัมพูชานี่เองค่ะเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่ตอนแรกเราดูเราก็คิดว่าเป็นจากไทยจากไทยแลนด์นะเพราะว่ามันมีรูปช้างแต่ว่าช้างเขาก็จะมีลักษณะที่มันคล้ายๆบ้านเราอะแต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียว ดูแล้วก็คล้ายๆมาจากบ้านเราเหมือนกันนะสินค้า นี่น่ารักดี นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่เป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปในตลาดรัสเซียค่ะ เอออันนี้ต้องอีกอ๋อ
เครื่องเป็นของเขมรแต่ว่ามีทั้ง
ที่นี่นะคะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีของหลากหลายอย่างเช่นเครื่องเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากกัมพูชาเองแต่ว่าพวกเครื่องประดับพวกนี้ก็มาจากทั้งจีนทั้งไทยทั้งอินเดียดูจาก ลักษณะของสร้อยก็พอจะทราบอย่างเงี้ย นน่าจะมาจากจีนถ้าให้เดานะคะน่าจะมาจากจีน พวกพวกเยอะๆนั่นก็ของนางของคนไทย อันนี้น่าจะมาจากอินเดีย นี่พลอยจากกัมพูชานะคะ มีหลายสีเลยคล้ายๆบ้านเรา ถ้าบ้านเราก็ต้องเป็นจันทบุรีนะ โปสการ์ด นี่เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะที่เป็นงานแกะสลักหิน ดูแล้วเนี่ยคล้ายๆของไทยกับกัมพูชาแต่จริงๆแล้วที่เนี่ยเป็นของกัมพูชาทั้งหมดเลยนะคะ เขาจะทำแยกชิ้นกันด้วยนะนี่ต้องจับอย่างระวังนิดนึง บางอันก็ติดไว้โอเค
ตลาดรัสเซียเป็นตลาดเก่าแก่เช่นกัน เมื่อก่อนจะจำหน่ายสินค้าจากรัสเซียเป็นส่วนมาก แต่ปัจจุบันของส่วนใหญ่มาจากประเทศจีนและเวียดนามค่ะ
น่ารักดี กินสับปะรดไหม
สับปะรดเลย เป็นผู้หญิงนะ ไม่ใช่ผู้หญิง รถไฟ
คุณผู้ชมคะเรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลมาร์เก็ตนะคะ คนที่นี่เรียกว่าซาทอมทำไม โดมสีเหลืองข้างหลังนี้นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมยุคโคโลเนียนค่ะ คล้ายๆกับหัวลำโพงบ้านเรา ข้างในนี้นะคะ มีเอกลักษณ์อะไรบ้างไปชมกันค่ะ
ตลาดเซ็นทรัลมาร์เก็ตนี้ออกแบบโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศส โดยออกแบบให้เหมาะสมกับอากาศและสภาพแวดล้อม อาคารรูปโดมมีเพดานสูง ประกอบกับทางออกทั้งสี่ด้าน ช่วยเพิ่มแสงสว่าง ระบายอากาศและระบายกลิ่นภายในตัวอาคารได้ดี สีเหลืองคาดว่าเป็นสีที่หาได้ง่าย และใช้กันอย่างแพร่หลายในสมัยนั้น ที่นี่เป็นตลาดที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสนใจเข้าชมและเลือกซื้อเสื้อผ้า เครื่องประดับ และของกินกันอย่างคึกคัก ภายในตลาดตรงกลางโดมจะมีหอนาฬิกาเก่าตั้งอยู่ บริเวณรอบๆจะเป็นร้านขายนาฬิกา เครื่องประดับ ส่วนมากสินค้าจะเป็นพวกเครื่องประดับที่ทำมาจากเงิน และมีสินค้าทั่วๆไปให้เลือกซื้ออีกมากมาย
เงินแท้ดำก็ขัดออก ออกเนี่ยต้องอย่างนั้นใช่ไหม
บริเวณรอบนอกตลาดเซ็นทรัลมาร์เก็ตจะเป็นตลาดสด ร้านขายอาหาร และนานาสินค้าคละเคล้ากันไปค่ะ ตลาดเซ็นทรัลมาร์เก็ตกลายเป็นแหล่งธุรกิจขนาดย่อมอีกแห่งหนึ่ง ที่ทำรายได้ให้กับชาวกัมพูชา ซึ่งในแต่ละปีสามารถทำรายได้ให้กับรัฐบาลเป็นจำนวนมากค่ะ
พระราชวังหลวงกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาตั้งอยู่บนถนนโซเทียรัว สร้างขึ้นตามแบบศิลปะเขมรค่ะ เพื่อเป็นที่ประทับของราชวงศ์แห่งอาณาจักรกัมพูชา มีชื่อเต็มๆในภาษากัมพูชาว่าเปรี้ยบรมเรียชแวง พระราชวังแห่งนี้ตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของลำน้ำสาขาสี่สายของแม่น้ำโขง เรียกว่าจตุมุขค่ะ
พระราชวังพนมเปญเป็นพระราชวังที่มีความสวยงามทางด้านประติมากรรม ภาพวาด และงานศิลปะอื่นๆ ที่ใช้ตกแต่งพระบรมมหาราชวัง นับเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีค่ะ
การแข่งขันด้านการท่องเที่ยวของนานาชาติมีเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะกัมพูชาก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามมีทรัพยากรธรรมชาติมากมายรวมทั้งคนที่นี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมต้อนรับผู้มาเยือนค่ะนี่เป็นสาเหตุที่อยากให้คุณผู้ชมมาเที่ยวประเทศกัมพูชากันนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการสีสันอาเซียนแล้วค่ะส้มชุมเรียบเลียสวัสดีค่ะ
สถาปัตยกรรมของประเทศกัมพูชานะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันก็คือ หนึ่ง Civil Architecture ก็ได้แก่ อาคาร ตึก บ้าน เป็นต้นค่ะ สอง Religion Architecture ก็อย่างเช่น วัด เจดีย์ อย่างที่วัดพนมนี้นะคะ ก็จัดว่าเป็นสถาปัตยกรรมในกลุ่มนี้เช่นกันค่ะ สถาปัตยกรรมในกัมพูชา ในพื้นที่ต่างๆนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย แต่โดยภาพรวมก็จะคล้ายคลึงกัน กรุงพนมเปญเป็นเมืองหลวงของประเทศ จึงเป็นที่รวบรวมของสถาปัตยกรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเอาไว้ สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นก็ได้แก่ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ และพระราชวังหลวงเป็นต้นค่ะ วัดพนมนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของทำเลที่ตั้ง เนื่องจากตั้งอยู่บนภูเขาแล้วก็ใกล้จุดบรรจบกันของแม่น้ำสองสาย ด้วยทำเลซึ่งเป็นเนินเขาที่สูงที่สุดในตัวเมืองนะคะ สามารถมองเห็นเมืองได้โดยรอบจากยอดเขา จึงได้รับการนับถือนะคะ ให้เป็นที่เคารพสักการะ ตามความเชื่อของชาวกัมพูชาในสมัยโบราณค่ะ